ฮัลโหล สวัสดีค่ะ กลับมาอยู่กันในช่องของ Mailanlalin นะคะ สำหรับวันนี้เป็นคลิป Unbox Lovito เป็น อี พี ที่ สาม แล้ว ใครที่ยังไม่ได้ดู อี พี หนึ่ง กับ สอง ก็สามารถไปกดชมกันก่อนได้เลยว่าใหม่นั้นได้ป้ายยาอะไรเพื่อนๆไปบ้างแล้วนะ สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ต้องขอขอบคุณทาง Lovito นะคะ ที่ได้สนับสนุนช่องของใหม่นะคะ ให้ใหม่ไปเลือกช็อปเพื่อมาป้ายยาให้กับเพื่อนๆนั่นเอง ทุกตัวที่ใหม่คัดมาในวันนี้บอกได้เลยว่าเด็ดมาก สวยมาก แล้วก็ราคาดีงามอีกเช่นเคยสำหรับคลิปนี้นะคะ ใครรับชมถือว่าไม่พลาด เพราะว่าใหม่แจกโค้ดส่วนลดนะคะถึง สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เพียงแค่เพื่อนๆใส่โค้ดที่ใหม่ให้ไว้นี้ได้เลย ของที่ใหม่สั่งมาในวันนี้ส่วนใหญ่ก็จะเป็นไซส์ L ไซส์ เอ็กซ์ แอล นะคะ แต่บางชิ้นเนี่ยที่เป็น เอ็กซ์ แอล อ่ะ บางทีมันหลวมเกินไป ถ้าเกิดใครไซส์เดียวกับใหม่ก็ลดไซส์ไปเลยที่ไซส์ L เราไปเริ่มทำการแกะของกันเลยดีกว่า ชิ้นแรกเลยนะคะ ใหม่ขอเริ่มจากนี่ คือแว่นตานั่นเอง เขาก็จะใส่ถุงซิปล็อกให้เรานะคะ ที่สำคัญนะคะก็จะมีตัวกล่องแว่นให้ด้วยนี่พอแกะด้านในมานะสำหรับแว่นนะคะ ชิ้นนี้ก็จะมีให้เลือกสองสีกรอบด้านในสีน้ำตาลเหลืองๆอย่างนี้กับสีดำนั่นเอง อันนี้ใหม่เลือกมาใหม่รู้สึกว่าช่วงเนี้ยใหม่เห็นคนเขาใส่แว่นแบบทรงกรอบสีเนี้ยเยอะมากอ่าพอใส่ออกมามันก็จะเป็นประมาณนี้ มีความแบบไม่ใหญ่ไปแล้วก็ไม่เล็กไปสีเนี่ยพอใส่ปุ๊บอะคือมัน soft สายตาเราได้เวลาเราแบบไปออกแดดไปถ่ายรูปอะไรอย่างเงี้ยเออก็เหมาะมากๆเลย แล้วก็ราคาถูกมาก ชิ้นเนี้ยอยู่ที่ราคา สี่สิบหก บาท แถมยังมีกล่องแว่นให้ด้วยนะ คือคุ้มมากๆเลย ชิ้นต่อมานะคะ หมวกกันแดดแบบนี้เลยนะ อันนี้จริงๆแล้วใหม่สั่งมาเป็นสีเบจนะคะ สีเบจก็จะเป็นสีด้านในเนาะที่สามารถใส่ได้สองด้าน ใส่เป็นสีดำแบบนี้ก็ได้เนาะหรือว่าเพื่อนๆจะพลิกแล้วก็ใส่มาเป็นตัวข้างในอันนี้ก็ได้ตัวสายปรับสายแบบระดับหัวหรือว่าคาดตรงคางอย่างเงี้ยให้เราด้วยนะ ถ้าเกิดใครไม่ชอบก็แค่เอาออกเท่านั้นนะ ใหม่ใส่ปุ๊บก็ใหม่รู้สึกว่ามันบังแดดได้ดี แล้วถ้าสมมุติว่าเราไม่อยากบังแล้วก็พับเขาขึ้นไปได้นะ ก็จะเป็นอารมณ์ประมาณนี้ ราคาก็คือ ห้าสิบหก บาทนะคะ ถูกมากๆเลยสำหรับชิ้นต่อไปนะคะ ก็เป็นกางเกงใหม่ไม่แน่ใจว่าเขาเรียกกางเกงสามส่วนหรือเปล่า คือผ้านุ่มลื่นมากๆ แล้วมีกระเป๋าให้นะคะสองข้างเลย ตัวเอวเนี่ยก็คือสามารถยืดขยายได้อีก ตัวนี้ใหม่สั่งมาเป็นไซส์ เอ็กซ์ แอล นะคะ เพราะว่าใหม่อ่ะเคยสั่งมารอบหนึ่งแล้วเป็นไซส์ L คือช่วงนี้ใหม่น้ำหนักใหม่เพิ่มขึ้นเนาะใหม่ก็เลยอยากใส่ตัวนี้อีกอะสำหรับตัวนี้นะคะอยู่ที่ราคา หนึ่งร้อยห้าสิบแปด สำหรับตัวถัดมาสั่งมาเป็นไซส์ เอ็กซ์ แอล ปรากฏว่ามันหลวมนะ กระดุมตรงนี้สามารถปรับไซส์ได้ สมมุติว่ามันหลวมไปเนาะ อย่างตัวนี้ไม่หลวมมากๆเลยอะ่ะ ก็แค่ปลดกระดุมตัวนี้ออกมานะ แล้วก็ใส่ไปอีกกระดุมเม็ดหนึ่งได้เลยอย่างเงี้ย มันก็จะทำให้แบบเออมันปรับไซส์ได้อะแต่ในรูปของเขาว่าเหมือนนางแบบเขาน่าจะสูง เพราะว่าตัวเนี้ยขนาดไม่สูง หนึ่งร้อยหกสิบเจ็ด แล้วมันก็ยังแบบดูยาวอยู่เลยนะ เกิดใครชอบทรงตรงๆขากระบอกใหญ่ๆหน่อย แล้วก็ใส่แบบว่าสบายๆ ก็แนะนำเลยตัวนี้นะคะ สีอะไรคือดีงามมากๆ แล้วก็ราคาถูกมาก คืองงมากกางเกงยีนเขาคือถูกมากเลยนะ ราคาที่ สองร้อยหกสิบเอ็ด บาทเท่านั้น แล้วคือผ้าอะไรดีใส่สบายควรมีมากๆเลย ต่อไปนะคะ ตัวนี้คือชอบมากได้ลองแล้วคือ love เลย สั่งมาไซส์ เอ็กซ์ แอล เหมือนกัน อันนี้คือใส่ได้นะไซส์ เอ็กซ์ แอล เพราะว่ามันเป็นหลวมๆแบบว่าโอเคกำลังดีนะ ตัวนี้เป็นกางเกงยีนที่ใส่สบายแล้วก็สามารถเอาไปใส่กับพวกเสื้อผ้าหลายสีได้เลยอะ่ะ คือมัน match ง่ายมากๆเลย แล้วก็มีกระเป๋าด้านหลังด้วยนะ มีกระเป๋าด้านข้างนะคะ ทั้งสองข้างเลย แล้วก็เป็นซิปหน้า ตัวนี้คือแนะนำเลยนะ สำหรับตัวนี้นะคะ อยู่ที่ราคา สองร้อยหกสิบสอง บาท ชิ้นต่อมานะคะ เป็นเสื้อไหมพรมนะคะ ทรงขอบเป็นแขนกุดนะ ตัวนี้คือมันมีความแบบน่ารักมากๆ คือเป็น one size เลย เพราะว่าเขาสามารถยืดได้ สามารถยืดได้เยอะเลย แล้วก็รู้สึกว่าใส่แล้วมันก็เออน่ารักอะแบบว่าสีสันสดใส เป็นลายตารางตัดขอบสีม่วงแบบนี้นะ สำหรับตัวนี้อยู่ที่ราคา หนึ่งร้อยสิบเก้า บาท สำหรับตัวต่อไป ตัวนี้เป็นเสื้อที่ผ้าดีมาก ผ้าคือนิ่มลื่นนะ ออกอารมณ์คล้ายๆซาตินเหมือนกัน คือใส่สบายมากๆ แล้วตัวช่วงแขนเขานะคะ ก็จะเป็นแขนแบบระบายนะ ด้านหน้าสามารถแบบผูกเชือกได้เลยนะ ใหม่ได้ทำการแมทให้เพื่อนๆได้ดูนะ ทั้งแบบสองแบบเลย ไม่ว่าจะใส่เป็นกางเกงหรือว่ากระโปรงก็คือเอาไปแมทใส่ได้เลยนะคะ ตัวนี้ใหม่สั่งมาเป็นไซส์ เอ็ม นะคะ ราคาอยู่ที่ หนึ่งร้อยสี่สิบเก้า บาทเท่านั้นนะ ตัวต่อไปตัวนี้น่ารักมากๆ เป็นเสื้อแบบพิมพ์ลายดอกไม้ งานแบบคิ้วๆ แล้วตัวกระดุมด้านหน้าเขานะคะ ก็จะเป็นกระดุมหัวใจลายแบบนี้เลย ตัวช่วงขอบก็คือเป็นลายแบบระบายระบายลูกไม้นะคะ สั่งมาเป็นไซส์ แอล นะ เพราะว่าใหม่กลัวว่าเสื้อมันจะตัวเล็กไป เป็นคนชอบใส่เสื้อผ้าที่ค่อนข้างที่จะแบบไม่ได้พอดีตัวมาก คือให้มันแบบเผื่อกินเผื่อบุฟเฟ่อยู่ที่ราคา หนึ่งร้อยสามสิบเอ็ด บาทเท่านั้นค่ะ ต่อไปต่อไปรัวๆด้วยเสื้อหมดเลยนะอ่ะตัวต่อไปตัวนี้คือทุกคนควรมีมากๆตัวนี้มันเป็นแบบแอบเซ็กซี่หน่อยอะใส่ไปแล้วเนี่ยเราดูผอมไปเลยนะข้างหน้าเขาจะทำเป็นทรงแบบ V นะคะมันทำให้ดูแบบว่าเออเรามี shape มากขึ้นด้านหน้าเราก็รัดผูกได้ผ้าใส่ดีนิ่มใส่สบายใส่กับกางเกงยีนนี่เออให้เต็มสิบไปเลยนะใหม่สั่งมาเป็นไซส์ L ใหม่รู้สึกว่าถ้าเป็นแบบเนี้ยน่าจะสั่งไซส์ M มันจะได้แบบพอดีหน่อยเพราะว่าด้วยความที่เขาแบบมีทรง V shape ตัวนี้นะคะอยู่ที่ราคาหนึ่งร้อยสิบสี่บาทเท่านั้นค่ะ ต่อไปนะคะตัวนี้เป็นเสื้อยืดทรง crop นะคะที่ใหม่สั่งมาเป็นไซส์ เอ็กซ์ แอล เลยเพราะว่าใหม่กลัวว่าเดี๋ยวมันจะเล็กไปไงพอสั่งมาปุ๊บมันก็เออใส่ได้พอดีลายสกรีนเขาเนี่ยน่ารักมากๆเลยเป็นรูปสตรอเบอรี่กับน้องผึ้งตัวน้อยๆนะคะแล้วก็จะเขียนว่า take your แล้วก็วิตามินซีตัวนี้ใหม่ลอง test ในการรีดทับสกรีนเขาไปแล้วนะคะก็คือรีดได้เลยนะก็ดีนะถ้าเกิดแบบสกรีนแบบจมขนาดนี้นะคะตัวนี้นะคะอยู่ที่ราคาหนึ่งร้อยยี่สิบบาท ต่อมา ตัวนี้เป็นเสื้อแบบนี้เลยตัวนี้น่ารักแต่ใหม่มีความรู้สึกว่ามันใหญ่ไปนิดนึงมันต้องใส่แบบพอดีพอดีตัวนะคะอันนี้ใหม่สั่งมาเป็นไซส์ L จริงๆแล้วควรสั่งเป็นไซส์ M เดี๋ยวใหม่จะสั่งรอบสองใหม่ชอบมากๆมันเป็นลายที่ใส่ง่ายแล้วก็สามารถ match กับพวกกางเกงกระโปรงผ้าดีมากๆนะก็จะมีกระดุมด้านหน้าช่วงแขนช่วงลำตัวเนี่ยดูดีมีความแบบน่ารักมากๆเป็นลายลูกไม้นะคะตัวนี้ราคาอยู่ที่หนึ่งร้อยหกสิบห้าบาทค่ะต่อมานะคะตัวนี้ควรมีเหมือนเดิมเพราะว่าเป็นเสื้อคลุมแต่คือไม่ได้กันแดดนะเพราะว่าผ้าเขาบางมากๆเลยนะไม่ได้คลุมแบบว่าเพื่อให้แบบบังแดดอะไรขนาดนั้นอาจจะคลุมแบบเราใส่สายเดี่ยวหรือใส่บิกินี่หรือว่าคือใส่แค่คลุมเฉยๆอะไรอย่างเงี้ยสำหรับหมวดเสื้อตัวสุดท้ายแล้วตัวนี้ใหม่สั่งมาเป็นไซส์ เอ็กซ์ แอล นะคะคือมันสามารถใส่ได้กับทุกชุดเลยไม่ว่าจะเป็นกางเกงกระโปรงนะก็เอาไป match กันดูแล้วก็ใหม่ชอบตรงที่ตัวคอของเขามันจะแบบมีเว้านิดนึงให้ detail ที่มันไม่ได้แบบเป็นเสื้อยืดไปตัวนี้ก็เป็นเสื้อแบบเป็น crop นะก็ลองเอาไปดูกันคือมันใส่ได้กับทุกชุดแน่นอนแล้วก็ราคาอยู่ที่หนึ่งร้อยสิบหกบาทค่ะ มาในหมวดของกระโปรงกันบ้างดีกว่านะคะใหม่สั่งมาให้ดูสองตัวมาที่ตัวแรกก่อนเลยมีความแบบ colorful สีสันน่ารักน่ารักไม่เยอะไปแล้วก็ไม่น้อยจนเกินไปนะคะมีซิปด้านหลังแบบนี้นะคะแล้วก็มีซับในเล็กน้อยนะไม่ถึงกับบางไปตัวนี้มันไม่ได้แบบเป็นทรง A ตรงอย่างนี้นะมันจะมีความแบบเป็นเป็นบานๆนิดนึงใหม่สั่งมาเป็นไซส์ เอ็กซ์ แอล นะคะมันหลวมไปเนาะจริงๆต้องสั่งมาเป็นไซส์ L ผ้าใส่สบายแล้วก็ match กับพวกเสื้อผ้าเราอะอื่นๆได้อีกด้วยนะตัวนี้นะคะอยู่ที่ราคาหนึ่ง ร้อยสี่สิบแปด บาทเท่านั้นก็ลองไปดูกันนะคะ น่ารักมากๆเลย ตัวต่อมาเลยเป็นกระโปรงลายม้าลายที่น่ารักมาก ควรมีมาก และ detail ของเขาคือเป็นซับในที่มันเป็นแบบกระโปรงกางเกงนะ มีซับในแบบนี้ให้ด้วย ซิปอยู่ด้านหลังแบบนี้ ผ้าหนาใส่สบายนะ ที่ราคา หนึ่งร้อยแปดสิบสี่ บาท ไม่สั่งเป็นไซส์ เอ็กซ์ แอล นะ มีความหลวมนิดนึง แต่ว่าใส่ได้แบบเผื่อกินบุฟเฟ่ต์แล้วคือเต็มเรียบร้อยคือโอเคเลยนะคะ ทั้งหมดนี้นะคะก็คือการแกะกล่อง จะเรียกว่าแกะกล่องไหมอะเป็นแบบแกะถุงแล้วกันนะของ Lovito นะคะ ทั้งหมด สิบห้า ชิ้นด้วยกันใหม่ก็แบบรวบรวมมาให้เพื่อนๆได้ดูว่าเข้ามาในแอปร้านเขาก็คือจบในร้านเดียวจริงๆนะเขามีเสื้อผ้าให้เลือกเยอะมากไม่ว่าจะเป็นชุด
นอนกระโปรงกางเกงชุดกีฬานะคะแล้วก็มีพวกหมวดพวกเครื่องประดับอีกด้วย
แล้วก็สินค้าเขาส่งมาจากจีนนะ แต่ว่าใช้เวลารอคือไม่นานขนาดนั้นนะคะ ประมาณอาทิตย์นึงก็ได้แล้วนะสำหรับท้ายคลิปนี้นะคะ ใหม่ก็จะมาสอนการใช้โค้ดแบบง่ายๆเลยนะคะ
เข้ามาที่แอป Shopee นะคะ ด้านขวามือจะมีคำว่าฉันกดคลิกเข้าไปได้เลยค่ะ จากนั้นเลื่อนลงมานิดนึงนะคะ จะเป็น My Voucher ค่ะ กดเข้าไปค่ะ แล้วเราก็ไปใส่โค้ดนะคะ ส่วนลดได้เลย เอาโค้ดที่ใหม่ให้ไว้นะคะ พิมพ์ไปได้เลยค่ะ L O V I A M A Z แปด นะคะ กดเก็บโค้ดค่ะ ทุกคนก็จะเห็นว่าเราได้รับโค้ดส่วนลด สิบห้าเปอร์เซ็นต์ หลังจากนั้นก็ไปกดใช้นะคะ แล้วก็เลือกสินค้าที่เราต้องการเก็บใส่ตะกร้าได้เลยนะคะ ในขั้นตอนสุดท้ายนะคะ ก็แค่กดชำระเงินก็เป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ
สำหรับคลิปนี้นะคะ ใหม่ก็หวังว่าเพื่อนๆจะถูกใจกับเสื้อผ้านะคะ ที่ใหม่หาเลือกสรรมาให้แบบหลากหลายสไตล์นะคะ จะได้เอาไป mix and match กันได้ แล้วก็ไปช็อปกันอย่างแบบราคาถูกด้วยนะ แถมยังมีโค้ดส่วนลดให้อีก เรื่องทรงเรื่องไซส์เนี่ยก็ใหม่ได้เลือกได้คัดมาให้แล้ว ใครไซส์ประมาณใหม่ก็ตามใหม่ได้เลยนะคะ รับรองว่าถูกใจแน่นอนนะสำหรับคลิปนี้นะคะ ขอบคุณมากๆเลยที่เข้ามารับชมช่องของใหม่ คลิปหน้าใหม่จะพาไปทำอะไรอีกนะคะ อย่าลืมกดไลค์นะคะ กด subscribe กดติดตามใหม่ไว้ด้วยนะคะสำหรับวันนี้ใหม่ไปแล้วขอบคุณมากๆเลยค่ะ